โอเคครับผมสวัสดีครับรีวิวนะครับผม Honda Custom นะครับผม อ่า เก้าสิบ ซีซี นะครับเอกสารนี่ฮะ เอกสารมีแค่เล่มเขียวนะครับรถเป็นตัวสตาร์ทมือตรงรุ่นนะครับ เนี่ยมีเล่มเขียว อ่า ภาษีขาดเกินนะครับ รถเครื่องเดิมสตาร์ทติดนะครับผม อ่าสตาร์ทติดจอดนานนะครับผมนี่นะฮะ ยางหลังรั่วนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ฟังดูนะฮะสตาร์ทติดแกนเกียร์สตาร์ทไม่เชื่อมนะครับสตาร์ทมือยังไม่ได้เช็คนะครับไม่มีแบต นะไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยวไม่ติด แต่ไม่ดัง นะฮะ ท่อไม่ค่อยแห้งนะครับผม ท่อยังก็มีเขม่าเขม่าหน่อยนะฮะ อ่า นะฮะ ก็เป็นว่าประมาณนี้ละกัน ก็รับได้ก็มาเอาไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ ก่อนเก็บงาน